เราจะไปแอบดูพี่ธีว่าพี่ธีอะทำอะไรเสียงดังมากๆจะไปกัน ดูดูพี่ธีก็ทำ
ทำไมตีเราอย่างนี้ เออมีแย่พาย
งงไหม ทุกคนงงไหมคะ
เห็นไหม รีเมท กดเลยดิครับ
พี่ครับ พี่ธีครับ
ครับ